Happy birthday Happy birthday Happy birthday to me ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับ สำหรับผมสำหรับทุกๆคน ขอให้ มีแต่สิ่งดีๆนะครับผม ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจ คอย สร้างความสุขให้กันและกันนะครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอด ยี่สิบสอง ปีนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นปีที่ดีแล้วก็หวังว่าจะได้ มีกิจกรรมทำร่วมกันบ่อยๆนะครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆคนจากใจเลยครับผม รักทุกคนมากๆเลยนะครับ ให้ใจดวงใหญ่ๆไปเลยครับทุกคน Happy birthday to me โอเค